เห็บยังตกกรุงเทพได้เลย บางพื้นที่บอก
เฮ้ย
ได้
สามสิบปีไม่
เออ
เคยเห็น
เคยเห็นลูกเห็บตกกรุงเทพ
อืม
เห็นแต่ต่างจังหวัดแล้วมันตกจริงๆเมื่อวานนี้ไปดูหน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวเริ่มพื้นที่แรกเอาหนองจอกก่อนแล้วกันอ่ะภาพมาเลยครับ
ค่ะ ไอ้ลูกเห็บตกค่ะ อยู่กรุงเทพมากี่ปี My God
ข้างบนไม่ใช่โรงน้ำแข็งฮะ
อืม ไม่ใช่ใช่ไหม
โอ้ยมาเป็นเม็ดๆเลยนะเนี่ย
นี่คนใช้ Twitter เขาทวีตเลยนี่อยู่เขตหนองจอกนะฮะขณะขับรถเข้าบ้านแล้วฝนตกก็หนัก
เออ
แล้วมันมีก้อนน้ำแข็งตกลงมาด้วยฮะ
โอ้โอ้ดีนะมันก้อนเล็กอ่ะ
เออก็เรื่องลูกเห็บแต่ขนาดเล็กนะ
เออเออ
เจ้าของคลิปเขาพูดตื่นเต้นเลยลูกเห็บตกค่ะอยู่กรุงเทพมากี่ปี
ค่ะ
my god
<laughs>
<laughs> แทบจะไม่เชื่อสายตา
ค่ะ
นี่หนองจอกสายไหมก็มีไปดูเขตสายไหมฮะ
อ่ะ
งานนี้ไม่ใช่สายไหมต้องรอด
สายไหม
ไม่รอด
<laughs> โธ่
เออ
แต่ก็ตื่นเต้นนะคนไม่เคยเจออ่ะเออ
อ่าใช่เขาบอกอยู่มานะอายุสามสิบสี่ปีตั้งแต่เกิดไม่เคยเจอเลยขอบันทึกภาพเอาไว้หน่อยนะครับ
ค่ะ
ยังไม่พอผมมีอีกครับ ใกล้ๆกันเป็นสุขาภิบาลห้าเดี๋ยวไปดูหน่อยฮะสุขาภิบาลห้าอันนี้ก็คนใช้ทวิตเนี่ยเขาก็ทวิตเหมือนกัน
อืม
นี่ครับจุดนี้ นะฮะเขาบอกว่าก็อยู่ในเขตสายไหม
ค่ะ
อยู่ตรงสอเงินเนี่ยนะครับฝนตกหนักไงลมแรงลูกเห็บก็หนาแน่น
อ่า ค่ะ
ดินเสียงไหม
ปอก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 
ใช่นะครับ
หัวเราไปยืนตรงนั้นน่าจะไม่รอด
ยังมีอีกหลายหมู่บ้านครับในพื้นที่ถนนหทัยราษฎร์ก็มีลูกเห็บชาวบ้านตื่นเต้นนะครับก็ช่วยคลายร้อนกันได้แต่ถ้าโดนหัวนี่ก็เจ็บนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่าเราเห็นได้ไม่บ่อยครั้งในกรุงเทพมหานครนะฮะโดยเฉพาะช่วงพายุฤดูร้อนแบบนี้มักจะเห็นทางทางเหนือทางอีสานเนี่ยบ่อยครั้งสุดท้ายที่เราหาข้อมูลมานะครับลูกเห็บตกกลางกรุงเนี่ยก็คือเขตพญาไทและราชเทวี
ค่ะ อืม
อืม
นะครับก็มีเหมือนกันนะสองสักสี่ปีก่อน
ค่ะ
อืมนะฮะ
อ่าแต่จริงๆแล้วค่ะคุณผู้ชมคะที่เมืองนอกเขาก็มีปรากฏการณ์ธรรมชาติที่แปลกประหลาดเช่นเดียวกัน สิ่งที่เห็นนี่มันสวยงามนะ
โอ้โห
เออ
นะแต่ว่ามันแปลกตานะ เราเคยเห็นแต่แสงเหนือใช่ไหมคะ
เออสี
ใช่ใช่
นี่เจอแสงใต้บ้างค่ะ
เขียวๆฟ้าๆ
แสงใต้
เออ
แสงใต้ค่ะคุณผู้ชมคะที่ออสเตรเลียนะคะเมื่อวานนี้ ยี่สิบสี่ เมษายนตามเวลาท้องถิ่นนะคะคือชาว Twitter ค่ะที่เขาอยู่ในพื้นที่เขาก็ถ่ายรูปแบบนี้ได้อะแล้วเขาก็มาโพสต์โหเต็มไปหมดเลยอะใน Twitter นะคะมันเป็นท้องฟ้าสีชมพูสลับสีเหลืองบ้างสีเขียวอ่อนบ้างแล้วมันคือทั่วทั้งท้องฟ้าแบบนี้เพจข่าว World Forum ข่าวสารต่างประเทศระบุว่านี่แหละเขาเรียกว่าแสงใต้เรียกว่าเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเช่นเดียวกับแสงเหนือสีเขียวที่เราจะเห็นที่แบบว่าเอ่อไอซ์แลนด์อะไรแบบนี้เนาะรัสเซียอะไรแบบ
นอร์เวย์อะไรแบบนั้น
นอร์เวย์
นี้นอร์เวย์แต่นี่ค่ะเกิดที่ออสเตรเลียนะคะคุณผู้ชมคะคือภาพที่เห็นเนี่ยมันเกิดขึ้นที่หุบเขาเลนาที่ ที่รัฐแทสเมเนียนะคะถือว่าเป็นครั้งประวัติศาสตร์ที่เกิดแสงออโรราที่มันใหญ่ขนาดนี้จริงๆมันเคยเกิดแต่ว่ามันไม่ได้ทั่วทั้งท้องฟ้าแบบนี้นอกจากที่รัฐนี้แล้วยังมีเมืองแคนเบอร์ราด้วยนะคะคือแคนเบอร์ราเมืองหลวงของออสเตรเลียเนี่ยนะมีคนเขาถ่ายเหมือนกับว่าคลิปเนี่ยเป็นสีชมพูจ้า
ครับ
แล้วก็สลับกับสีเหลืองได้เหมือนกันน่ะ
นี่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 
โอ้ยสวยอ่ะ
เออมันสวยเนาะแต่ความสวยนี่ระวังคุณหลงทางนะ
เออ ครับ
ทำไม
เพราะว่าสหรัฐอเมริกาประกาศเตือนว่าไอ้แสงออโรราเนี่ยมันจะเป็นสัญญาณเตือนของพายุสุริยะมันจะเป็นการปลดปล่อยพลังงานของดวงอาทิตย์ถ้าคุณใช้ระบบ จี พี เอส เนี่ยทางด้านของรัฐโอเรกอนไปจนถึงนิวยอร์กผิดนะผิดที่ได้นะคุณ
ครับ อ๋อ
โอ้
คุณไปผิดที่ได้นะหลงทางได้นะ
อ๋อเหรอ
เออมีผลเนาะ
เออมีผลนะเออ
เออพูดถึงมันสวยแบบนี้นะอยากให้มันเกิดที่เมืองไทยบ้างเนาะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าตอนนี้ยังเก็บเงินซื้อตั๋วเครื่องบินไม่พอเลย
ของเราก็มีแสงเหมือนกันนะแสงสีเทาๆเพราะมันมีพี
<laughs>
เอ็ม สองจุดห้า อยู่ปกคลุม
เออนะฮะมันก็เป็นขมุกขมัวแบบนั้นนะฮะ
นี่ไง
ค่ะ
มันมีแสงหนึ่งอ่ะที่คนเข้าไปสาธุสาธุอ่ะ
อ่า
อันนั้นแสงอะไรคะ
อาจารย์เจษฎาบอกโอ้โหเขาเขาก็บอกชัดเจนว่าเขาทำจาก เอ ไอ คนก็ไปกราบสาธุสาธุ
<laughs> แม่นะฮะแต่บ้านเราเนี่ยมีอย่างหนึ่งแน่นอนตอนนี้พายุฤดูร้อนนั่นเองฮะนี่ฮะคุณผู้ชมฮะที่อำเภอนาดีแล้วก็อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีดูสิพายุลมแรงครับแล้วก็ฝนฟ้ามันตกอย่างหนักเลยทีเดียวครับเขาบอกว่าสัญญาณไฟจราจรนะฮะมันโค่นล้มลงมาเลยครับนี่ ไฟเขียวไฟแดงไฟเหลืองนะคือมันโค่นล้มลงมาแบบนี้เสียหายไปหมดเลยครับตรงถนนสายสุวรรณสอนสามสิบสามบ้านหนองสังฮะคุณผู้ชมฮะแล้วก็บ้านเรือนนะฮะถูกลมเนี่ย
อืม
หอบเอาหลังคีหลังคาสังกะสีนะฮะปลิวหายไปหมดเลยทีเดียวครับขณะเดียวกันครับที่อำเภอนาดีคุณผู้ชมฮะพายุฤดูร้อนเนี่ยมันพัดถล่มฮะทำให้บ้านเรือนของชาวบ้านเสียหายและดูต้นมงต้นไม้ต้นใหญ่นะครับล้มมาทับคนตายอ่ะ
โอ้
เออคนตายนะฮะคือมีป้าทองนิ่มนะครับกำลังไปหาปลาที่อ่างเก็บน้ำนะครับกับผัวนะฮะถูกต้นไม้ล้มทับแล้วก็จมลงไปในน้ำตายเลยทีเดียวฮะเนี่ยฮะ
อ๋ อ
โอ้ต้องระมัดระวังกันนิดนึงเหมือนกันนะครับใน
ค่ะ
ครับ
ช่วงแบบนี้นะฮะ